สวัสดีครับมื้อนี้พามาทำลูกชิ้นนะครับเนาะเฮ็ดลูกชิ้นไว้กินเองครับผม ก็มีหมูนะครับ หมูปั้นหมูบดนะครับหมูปั้นหมูบดนะครับเนาะ อ่าเครื่องปรุงก็มีอ่า อันนี้เป็นพริกไทยนะครับผู้ใดมักเผ็ดกับพริกไทยใส่นะครับเนาะ พริกไทยนะครับ <coughs> อ่า มีพริกไทย มีแป้งมันนะครับ หรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะครับเนาะ มีเบกกิ้งโซดาครับแล้วก็มี
เกลือ
เกลือมีน้ำตาลมี
ใส่ก็ได้
ซอสนะครับ แล้วก็มี
นี่เกลือน้ำตาล
มีเกลือมีน้ำตาลมีซอสนะครับ
น้ำเย็นจัด
น้ำเย็นจัดนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งขั้นตอนกันเลยนะครับหมูบดนี่เราก็เอามาปั้นอีกรอบนึงนะครับผู้ใดมักละเอียดมักเอามาปั้นหรือว่าเดี๋ยวมาตำนะครับเนาะ เอาหมูใส่ลงไปครับ หมูใส่ลงไปอีกครับ
เราปั่นทีละน้อยเอาถ้าเครื่องใหญ่ก็ปั่นเยอะ เครื่องน้อยแล้วก็ปั่น
เคียงหน่อยกับปั้นหน่อยเคียงง่ายกับใส่
เออไปเรื่อย
ใส่หลายนะครับปั้นไป มักมักแบบใดมักละเอียด อันนี้ปั้นเสร็จแล้วครับ
โจ๊กมึงก็เอาของไปแบบนี้กูมาเบิ่งดู
หมูต้องมาปั้นหรือมาตำนะครับเนาะ ปั้นแล้วก็
ไปอ่ะยาวิโอเสีย
ผู้ใดมักปั้นก็ไปปั้นนะผู้ใดมักตำก็ไปตำนะครับ
ๆแล้วก็ผสม น้ำที่เอา
ปั้นแล้วแล้วเราก็สิใส่เครื่องปรุงนะครับเนาะ
นี่นี่เขา
ใส่น้ำเย็นจัด
อ่าใส่น้ำเย็นจัดนะครับน้ำเย็นจัด
มาเอาไป
<coughs> สรุปว่าแกจะเอาแป้งมันหรือแป้งข้าวโพด
เอาแป้งมันก็ได้อะแป้งมัน
แป้งมันแป้ง
เอาแป้งมันนะครับ
แป้งมันดีกว่า
ผสมใส่ในอ่าน้ำเนาะ แป้งมันผสมใส่ในน้ำ
เอาเอาตามใจชอบดีกว่า
เอาตามใจชอบเนาะ เอามักมักแบบไหนเนาะ
เพราะเพราะทำทำกินเอง
เออทำกินเองทำกินเอง
ไม่ได้ทำขาย
ไม่ได้ทำขายครับเขาทำกินเองเนาะเอาผู้ใดมักแป้งมันก็แป้งมันผู้ใดมักอันนี้เขาใส่แป้งมันเนาะ ใส่แป้งมันครับ ใส่เยอะขนาดไหนพี่
พอประมาณ
พอประมาณ
แล้วแต่เราชอบเราเน้นเน้นหมูหรือเน้นมัน
สัก หมูหมูบ่หลายอืมหมูบ่หลายเนาะหมูบ่หลายเขาก็ใส่จักสองช้อนนะครับเนาะ ใส่แป้งมันสองช้อนนะครับผู้ใดมักแป้งข้าวโพดก็ใส่แป้งข้าวโพดไปนะครับเนาะ
เอาตามใจชอบอ่ะ
อ่าตามตามใจชอบเขาแต่ว่าสูตรเขานี่คือว่าเอาตามใจเขาเนาะ <laughs> ตามใจเขาอันนี้ใส่เกลือนะครับ
หนึ่งที่จริงหนึ่งช้อนชานะ
เกลือ
หนึ่งช้อนชาเกลือ
เกลือใส่ช้อนชาหนึ่ง
เกลือ
โอเค เกลือใส่หนึ่งช้อนชานะครับ
น้ำตาล
มีน้ำตาล ใส่เข้าไป ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายจักหน่อย นะครับเอาต้องผสมผสมในน้ำเย็นจัดนะครับ ย้ำนะครับน้ำเย็นจัดครับผม
กิ้งโซดาต้อง
เอา อ่าเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปครับ เบกกิ้งโซดานี่ใส่เยอะไหมพี่
ช้อนชาช้อนชาก็พอ
หนึ่งหนึ่งช้อนชานะครับหนึ่งช้อนชา
หมูหนึ่ง
บ่แม่นช้อนโต๊ะนะครับช้อนชาหมูบ่หลายนะครับใส่พอประมาณนะครับเนาะ แล้วก็คนนะครับคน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 
ก็ใส่รสดี
ถ้าชอบรสดีก็ใส่รสดีเข้าไปนะครับถ้าบ่บ่มักอันนั้นก็ บ่เน้นผงกับบ่ใส่นะครับรสดีรสหยังครับผมเนาะ
ใส่นี่ก็ได้
ใส่นิดหน่อยพี่ใส่นิดหน่อย
ใส่นิดหน่อยเนาะ
ครับรสดีใส่ไปนิดหน่อย ใส่เข้าไป คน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  อันนี้หมูที่เราไปปั้นแล้วนะครับ หมูบดเขาบดมาแล้วเราต้องมาปั้นอีกรอบนึงนะครับ ปั้นเหลือไปตำนะครับเนาะให้มันเหนียวตุยๆเลยครับ บอกเลยเลยว่าต้องให้เหนียว
คือภาคคือภาคเป็นวะ
<laughs> ต้องให้มันเหนียว อ่า ตามด้วยพริกไทยนะครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกไทยเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปพอประมาณนะครับ ใส่หลายมันสิเผ็ดนะครับเนาะ อันนี้สูตรทำกินเองนะครับ เด้อ
ไม่ใส่สารกันไม่ใส่สาร
พี่น้องเฮาผู้ใดมักแบบใดก็ใส่เข้าไป
ไม่ใส่สารกันบูด
บ่ใส่สารกันบูดครับ อันนี้ก็ใส่ซอสเข้าไปครับ เพิ่มรสชาติเข้าไป
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวเนาะโอเคบ่แม่นซอส <laughs> เออซีอิ๊วขาว <laughs> หมดหรือยังพี่เครื่องปรุงเรา หมดไป
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วก็แล้วก็มาปั่นเรา
แล้วก็เราจะ
เรามาคลุก
คลุกคลุกแล้วนวดไหม
นวดแต่แล้วก็คลุกขนวดคือ
คลุกคลุกเขาให้เข้ากันนวดเนาะนวดส่วนผสมให้เข้ากัน
อืมคลุกเคล้าให้เข้ากันแหละ
หลังจากที่เราตีอันนี้เข้าไปแล้วเนาะ
อืม
อ่า ตีส่วนผสมนี่เข้าไปแล้วเราก็จะ เอามานวดใส่กันกับหมูนะครับ อันนี้หมูบ่หลายครับ เครื่องโลครับผม เอามาเฮ็ดกินเองนะครับ เอาบ่ต้องไปใส่สารกันบูดหรือว่าใส่ อ่าแนวอื่นเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ นอกจากเครื่องปรุงของเราก็คือ มีอ่า แป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดนะครับเนาะ อ่าผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะครับ ใส่ผง ผงนัวนะครับเพื่อนผงนัว
ถ้าเพิ่ม
ใส่เกลือใส่ซอส
ถ้าเพิ่มถ้าเพิ่มน้ำมันหมู เพิ่มน้ำมันหมูเพิ่มถ้าเพิ่มไม่ใช่ถ้าพูดถ้าเพิ่มน้ำมันหมูเอ่อน้ำปลาไปเนี่ยกลายเป็นหมูยอได้เลย
อันนี้อันนี้เพิ่มสูตรพุทธสูตรเหรอ อ้าวเหรออ๋อโหอันนี้เป็นเป็นเป็นความลับนะครับ ไม่อยากเปิดเผยเลย <laughs>
เราก็ใส่แป้งมันเยอะแต่ถ้าถ้าเน้นหมูอ่ะเน้นเนื้อ
อืม ถ้าเราเน้นเนื้อ
เราเราก็ใส่หมูเออมันแป้งมันน้อย
แป้งมันน้อยๆแล้วก็ใส่ใส่เนื้อเข้าไปเยอะๆ
ๆอืม
ถ้าเราคิดว่าจะเป็น เป็นไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
หมูยอ
หมูยอเน้นแป้งใช่ไหม แต่ถ้าเราเป็นอันนี้ลูกชิ้นเนาะเราทำลูกชิ้นไว้กินเองครับผม
เรา
แล้วก็คนคนคนนะครับ คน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  อันนี้ได้ที่ยังพี่เนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้วนะ อ่าก็ใส่เข้าไปเลย
เทใส่ให้เยอะไป
ราดลงไปครับ ราดลงไป ราดลงไปเฮาสินวดนะครับ
น้ำก่อน
นวดคั่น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 นะครับ คั้น
คั้นให้มันเหนียว
ให้มันเหนียวตุยตุยเลยนะครับเนาะ ถ้ามันบ่เหนียวนี่มันสิบ่เป็นนะครับลูกชิ้น
เดี๋ยวเขาถามว่าไม่ใส่ถุงมือแล้วก็ทำกินเองเนาะ
ทำกินเองครับผม <laughs> เราอันนี้มัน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 ไม่ใช่ทำแหนมหรือทำส้มอีหยังก็เฮ็ดส้มเฮ็ดหยังเนาะแม่นบ่
อืมทำลูกชิ้น
<laughs> เอาเฮ็ดลูกชิ้นมันต้องเอาไปต้มน้ำเดือดๆเด้อครับ เด้ออันนี้ แนะนำว่า ทำกินเองนะครับบ่ได้เอาไปขายหรือว่าเอาไปเฮ็ดหยังนะครับเนาะเพราะว่าพ่อครัวก็ ดำเนินการโดย
พวกครัว
เชฟ
พวก
สั่งมาจากเมืองไทย <laughs>
พวกครัวเมืองนอก
ครับผม มีขายอยู่ครับลูกชิ้นแต่ว่าเราเฮ็ดกินเองเราอยากเฮ็ดวิธีการทำนะครับ ห่างเที่ยพี่น้องเราอยากเฮ็ดอยาก อ่าทำลูกชิ้นไว้กินนะครับเนาะ ก็เข้ามาแวะมาชมกันได้ครับมาติมาชมกันได้นะครับเนาะสูตรผู้ใดเป็นจั่งใด เอามาเล่าสู่กันฟังได้เด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็นสูตรของผมเองครับ สูตรโปรตุเกสงานสวน <laughs> เซาจากหาเห็ดก็มาเฮ็ดข้าวครัวเด้ครับบัดนี้ <laughs> นี่เฮ็ดอ่าแนวอยู่แนวกินนะครับไว้จะให้ เจ้าของนี่ล่ะกินครับเฮ็ดไว้ถ้าไป ทำงานเนี่ยชิมพร้อมเนาะชิมไหมพี่ต้องชิมด้วยเนาะ เราต้องชิมด้วยถ้าเราไม่ชิมมันจะไม่รู้ว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บนะครับเนาะ
แกลองชิมดู
นัวหรือไม่นัวครับผม
แกลองชิม
เราก็คั่นคั่นไปเรื่อยๆครับเติมไอ้
อืม
เครื่องที่เราปรุงไว้มาหั่นนี้เนาะครับเนาะใส่ผสมกับน้ำเย็นน้ำหยัง
อืม บางคนชอบเค็มไง
ครับ
บางคนชอบไอ้
ผู้ใดมักเค็มมักจางมักจืดเฮ็ดเอาครับ
ไม่เค็ม
คั่นให้มันเหนียวๆ หลังจากนี้เราก็จะเอาไป
แช่ฟิต
แช่ช่องฟรีซนะครับ
ถ้าแช่ตู้ธรรมดาคือยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ถ้าแช่ฟิตครึ่งชั่วโมง
เพราะนั้นเราต้องเอาไปแช่ฟิตเนาะครึ่งชั่วโมง
อืมมีตู้ฟิต
ให้มันเซ็ตตัวให้มันเซ็ตตัวนะครับ
ตู้ฟิตมีเยอะแยะแอบ เจ้าของเขาไม่อยู่แอบแช่ก็ได้
ไม่ว่าตอนนี้เขาน่าจะรู้แล้วแหละ ตอนนี้เขาน่าจะ
ไม่ตู้กูต้นจะว่าอย่างนี้
ตู้กูตัวนี้สิ <laughs> ไม่ใช่นะครับ <laughs> อันนี้พูดกันสนุกสนุกนะครับเนาะ อันนี้ฝากข้าเจ้าแซ่ช่องฟิตไปกันนะครับเดี๋ยวจะทำจะเมาช่วงที่รอเฮาสิเอาน้ำไปต้มนะครับ ช่วงเวลาก็ พักรอนะครับเอาน้ำมาต้มนะครับนี่ครับ ปิดไฟ ตั้งน้ำรอให้มันเดือดนะครับเนาะ ปิดฝาครับ รอครับ เสร็จโตแล้วพร้อมแล้วครับผม
มามามาผ่อนใส่น้ำนี่
นี่หลังจากแช่ช่องฟิตแล้วเราสิปั้นเป็นลูกแล้วนะครับ ปั้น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 
อืมแตะน้ำให้มันติดมือ
แตะน้ำไม่ให้มันติดมือ ปั้นแล้วเขาจะไปบีบใส่อันหม้อละไอ้หม้อที่เดือดแล้วนะครับเขาค้างไว้เนาะมาล้อว่าหันนี้เนาะ
น้ำ
เอาผ่อนไฟอย่างหน่อยไม่ให้ไฟแห้งใช่ไหมพี่
อืม
อ่ะ
เนี่ยไม่มันเดือด
มันเดือดปั่นปั่น
เนี่ยพอเราปั้นขึ้นมาใช่ไหม
ปั่นปุ๊บตัก ปั้นแล้วก็บีบอย่างหน่อย
แล้ว แล้วก็แต่พอพอพอคำเราเราชอบเล็กก็ทำเล็ก
เออเอาพอคำ อืม
ชอบเนี่ย
เอาแต่พอดีคำนะครับเนาะ
อืม
แล้วก็บีบออกมาจังซี่นะครับ
บีบให้มันจมเนี่ยพอมันจมงี้นะ
บีบบีบบีบนะบีบบีบ ตักบีบแล้วก็ ปั้น อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งแบบสดๆเลยครับ บีบออกมาแล้วก็ซ่อนตักนะครับเนาะ
อืม
ปั้นปั้นหลังจากที่เราไปแช่ช่องฟิตแล้วนะครับมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับเป็นเหนียวๆจับโตกันนะครับเอาปั้นจังซี่นะครับ ปั้นได้เลยนะครับนี่ครับเป็นคือข้าวเหนียว
เบกกิ้งโซดาเยอะ
อยากเด้งหลายก็ใส่เบกกิ้งเข้าไปนะครับเนาะอันนี้เราก็ใส่พอประมาณนะครับ
ๆแต่อย่าใส่ เออใส่พอประมาณอย่าไปใส่เยอะ
อย่าไปใส่หลาย อย่าไปใส่หลายนะครับใส่หลายใส่หลายก็บ่ดีครับ
มันไม่ดีต่อสุขภาพ
ปั้นแล้วก็ตักนะครับ
อืม
บีบออกมาครับบีบ
เนี่ย ซูมลงไปในหม้อดูให้เขาดูดิ
อ่านี่
ให้มันจมอย่างนี้รอให้มันลอย
ให้มันจมนะครับเดี๋ยวให้มันจะลอยนะครับ
มันลอยขึ้นมาสักระยะหนึ่ง
ถ้ามันสุกมันก็จะลอยนะครับ
อืม
อันนี้ครับปั้นนะครับ
เนี่ย
อันนี้ทำหมูครึ่งโลครับ ตักลงไปมันก็สิจุ่มเอ่อหมูก็สิตกเอ่อลงไปก้นหม้อนะครับ มันทำให้ท่านได้สุกนะครับเนาะ รอเวลาครับ อันนี้เขาก็ปั้นไปก่อนนะครับ ปั้นบีบตักนะครับ
เห็นไหมแล้ว
เดี๋ยวมันก็สิเริ่มลอยขึ้นมาแล้วครับเห็นปะน่าถ้ามันสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาครับ แล้วก็ค่อยตักไปพักน้ำเย็นนะครับ อันนี้ปั้นแล้วก็บีบบีบแล้วก็ตักนะครับ ปั้นปั้นปั้น ปั้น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 แล้วก็บีบนะครับ บีบแล้วก็ตักปั๊บนะครับ เอาพอดีคำนะครับ ผู้ใดมักคำตาตีกับปั้นคำใหญ่ครับ ผู้ใดมักคำน้อยๆมักคำตาตีกับปั้นคำน้อยก็เฮ็ดตักคำน้อยนะครับ <laughs> เฮ็ดคำตาตีนะครับ นี่คำตาตี <laughs> คำตาตีกินแล้วตาเหลือกนะครับ <laughs> ผู้ใดมักลูกใหญ่นะครับเนาะอันนี้ก็คุยกันสนุกสนานครับ ตักออกมาครับโอ้ยลูกใหญ่ๆนะครับ
ทำกินตามภาษา
ลูกใหญ่ๆครับมักคำใหญ่กับตักคำใหญ่ครับคือเพิ่นคำตาตีนะครับเนาะอันนี้เริ่มฟูขึ้นมาแล้วครับ
สูตรก็สูตรง่ายๆไม่ต้องไปทำยุ่งยาก
ครับผม อันนี้เริ่มลอยขึ้นมาแล้วครับ เฮ็ดให้เบิ่งแบบจะๆเลยนะครับ
ถ้าเป็นบริษัทใหญ่เขาก็ใช้
ปั๊บอ่ะครับตักลงมาปึ๊บ ปั้นนะครับ ปั้นเหนียวๆ ปั้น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 แล้วก็ ตักปั๊บนะครับ ใส่ลงไปครับ เอาช้อน ช้อนสดแกงเขาเนี่ยครับเนาะ ปั้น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 อันนี้ใกล้จะเบิดแล้วครับเนาะหมูบ่หลายนะครับอันนี้หมูครึ่งโลเริ่มร้อยขึ้นมานะครับ ปั้นแล้วก็ตักลงไปนะครับ ช่วงนี้น้ำมันไม่เดือดพี่เราเร่งไฟหน่อยไหม
ไม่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 ปล่อยไปไปอย่างนี้
ปล่อยแบบนี้เลยนะครับน้ำบ่ต้องเดือดแท้นะครับ
ครับ
ตัก
รักษาระดับกลางไว้
ก็เอาลง รักษาระดับไว้ครับผม นี่ครับเวลาตัวใดสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ พี่น้อง ครับผม
แต่มันก็ยังสุกไม่แท้
นี่หมูบ่หลายนะครับ หมูครึ่งโลครับผม
แล้วแต่รสชาติชอบแบบไหนก็เอา
รส อืมเชฟเพิ่นมามักแบบใดครับรสชาติถ้าปรุงรสได้เองนะครับตอนนี้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ สาธิตให้เบิ่งนะครับ ว่า
ทำกินง่ายทำขายก็คล่อง
ทำกินง่ายๆนะครับบ่ได้
ทำขายก็คล่อง
อันนี้นะครับ
เวลาทำทำสดขายก็ดีนะ
บ่ได้ ครับ แล้วแต่นะครับเนาะมัก
แล้วแต่คนรักสุขภาพ
มักกินมักขายมักแนวใดก็เฮ็ดเอานะครับ แต่นี่เฮ็ดไว้กินนะครับเนาะ นี่จัดให้เต็มสูตรเลยนะครับ แบบละเอียดเลยครับผม เบิ่งกันใกล้ๆเบิ่งกันชัดๆนะครับ ใส่หยังแน่นะครับ อยู่ต้นคลิปบอกไว้แล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็เฮาปรุงเรียบร้อยแล้วเฮาเฮ็ด ขั้นตอนเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมา
มีวิธีไหนประยุกต์ได้ก็ประยุกต์ไปเออชอบรสชาติไหนก็ลองทำดู
ครับผม อืม
ก็ไม่ได้ว่าเก่งเราก็มาได้สูตรมาจากเขาเหมือนกันแหละ
เชฟ อ่าเชฟเชฟเพิ่นก็ประยุกต์เอานะครับ อันนี้ผมก็ สาธิตให้เบิ่งนะครับ แสดงขั้นตอนแบบละเอียดเลยนะครับเนาะ
มีอะไรก็แบ่งปันความรู้แค่นั้นแหละ
ว่า เฮ็ดหยังมักแบบใดสูตรใดก็ตามที่เฮาแหละครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแนวทางนะครับเนาะ นี่ครับ ปั้นแล้วก็ดึงออกมาครับเฮ็ดไว้กินครับผม เอาละครับ นี่ครับ เริ่มลอยขึ้นมาแล้วครับ เห็นบ่มันเริ่มสุกแล้วครับ ไก่เบิดแล้วครับ นี่เหลืออีกปั้นหน่อยนึงครับ ไก่เบิดแล้วครับ หมูเครื่องโลครับผม ผู้ใดมีสูตรมีหยังก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เด้อ
เออ
แบ่งปันความรู้กันครับ
บ่ได้ว่าอวดเก่งอวดนั่นหรอก
นี่ก็
ก็ได้สูตรกันมาหลายแนว
<laughs> แบ่งสูตรแบ่งหยังกันครับ อันนี้ก็เฮ็ดกินเองสูตรทำกินเองครับผม นี่เบิ่งนี่ครับ ลูกใหญ่ๆคำตาตีครับผม เอาละครับ ปั้นสุดท้ายแล้วครับผม บีบแล้วก็ตักครับผม นี่ บีบแล้วก็ตักนะครับ บีบแล้วก็ตักครับ นี่ ไก่เบิดแล้วครับ อันนี้ก็ ผู้ใด
ปั่น
ว่าบ่สะอาดหรือว่าบ่อนามัยก็ขอโทษทีนะครับเด้อ อันนี้ก็ <laughs> เฮ็ดกินเองครับผม
ทำกินทางตามภาษาไม่มีเครื่อง
อ่าตามภาษาครับ เฮาบ่ได้ใส่ถุงไม้ถุงมืออิหยังดอกครับ เฮาบ่ได้อนามัยปานนั้นเนาะครับเนาะ แล้วว่าเฮาเฮ็ดผ่านความร้อนนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเฮาก็ทำ
เรามาอยู่เมืองนอก ทำประยุกต์
โดยสุดฝีมือแหละครับผม อันนี้เฮาก็ปั้นปั้นปั้นโดยเอามือเฮ็ดเอานะครับเนาะ บ่ได้ใส่เครื่องจักรเครื่องยนต์อิหยังครับ นี่ครับ ตัวใดมันสุกแล้วมันก็สิลอยขึ้นมาแบบนี้ครับผม เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วเฮาก็สิตักออกมานะครับ เดี๋ยว อันนี้ถ้ามันสุกแล้วเฮาสิตักไป
เนี่ยเนี่ยแต่ใส่เนี่ย
แช่น้ำเย็นนะครับ
เนี่ย
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะต้องดู
เดี๋ยวรอรอเบิ่งก่อนนะครับ
อันนี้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 มันยังไม่สุก
อันนี้ยังไม่สุกอ่ะ
สุกคือมันจะแข็งแข็ง
อ่า ถ้าสุกแล้วมันจะแข็งนะครับเนาะ
ปล่อยไปเรื่อยๆ
อันนี้ต้มไปก่อนนะครับ ต้มให้มันสุกนะครับ ถึงมันจะลอยแล้วมันสุก แต่เราบีบเบิ่งถ้ามันสุกแล้วมันจะแข็งนะครับ ตัวนี้มันยังนิ่มอยู่นะครับเนาะ แต่ว่ามันก็ลอยแล้วยังบ่สุกเต็มที่ครับ รอเวลาไป อ่า นี่คือมันสุกเต็มที่แล้วนะครับเนาะ เอาอีตักใส่น้ำเย็นครับ
ใส่ แช่น้ำเย็น
แช่น้ำเย็น อ่า
ที่จริงยิ่งแช่เป็นเกล็ดยิ่งดี
สุกแล้วครับ
แช่เป็นเกล็ดแช่เป็นเกล็ดมาปั้น
อ่า ถ้าแช่ให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับ มันจิ เหนียวแน่นกว่านี้นะครับ อันนี้มัน ก็พอ ประมาณนะครับ พอกินได้นะครับเนาะ เฮ็ดไว้กินเองครับ
อืม
อันนี้คือสุกแล้วเราก็สิตักแช่น้ำเย็นนะครับ เป็นอันเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราสิตักออกให้มันสะเด็ดน้ำก็ ให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ
ให้มันจม ให้ลูกชิ้นมันจม
อืม นะครับ เอาที่เขาแช่ช่องฟิตไว้ถ้ากินหลายมื้อนะครับ อันนี้คือเป็นอันเสร็จพิธีนะครับเนาะ นี่ครับ มันสุกแล้วนะครับเนาะ อันนี้คือว่าสุกแล้วแล้วบัดนี้ครับ พอแช่น้ำเย็นปุ๊บ
แช่นอกนอกน้ำเย็น
นอกน้ำเย็นปุ๊บ อ่า
มันจะจม
ลูกชิ้นเขาจะจมนะครับ นะฮะ นี่คือเป็น เป็น เป็นกฎของมันนะครับ กฎของอะไร
พอจมลงปั๊บเราก็ตักเสด็จน้ำ
ลูกชิ้นมันนี่จมลงครับ วันนี้เขาให้ตักออกสะเด็ดน้ำนะครับ เป็นอันจบพิธีนะครับเนาะ
อืม
นี่ครับ
แล้วก็ใส่กระบอกแช่ตู้ไว้กิน
อ่า ไว้กินหลายมื้อนะครับ อันนี้คือ
ทำกินเองตามภาษา
ให้สะเด็ดน้ำนะครับ
อืม
อืม สะเด็ดน้ำแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับเนาะ วันนี้เขาก็จะไปใส่ตู้เย็นตู้หยังนะครับ
แล้วแต่เออ
แล้วแต่เขาไว้ถ้ากินหลายมื้อนะครับเนาะ อันนี้ก็ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับเนาะ แบบนี้
เด็ด
สะเด็ดน้ำแล้วเขาก็เข้าตู้เย็นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ